สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ ฝ้ายตั้งเป็น playlist เอาไว้ให้ดูง่ายๆ เป็นแยกหมวดหมู่เอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากรู้เรื่องไหนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ตามหัวข้อเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีขอรายการเดินบัญชี ย้อนหลังหรือ e-Statement ผ่านกรุงไทย Next ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการใช้บริการที่ฟรีด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าในอดีตนะถ้าเราจะต้องใช้ Statement ต้องไปขอที่ธนาคาร แล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม สองร้อยสามร้อย ด้วย ถูกไหมคะ แต่ว่าปัจจุบันหลังจากตั้งแต่มีแอปกรุงไทย Next ให้ใช้ก็สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เราสามารถขอ Statement ผ่านแอปกรุงไทย Next ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมด้วยค่ะอ่ะ คลิปนี้ตอบคำถามของเพื่อนที่สอบถามในเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะคะ มีเพื่อนๆของเราสอบถามเข้ามาว่าแอปมันอัปเดตใหม่แล้ว มันไม่ขึ้นรายการย้อนหลังทำยังไงคะ ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย รอคำตอบด้วยคนค่ะ โอ้โห แสดงว่ายังมีคนสงสัยอีกเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วฝ้ายเคยทำคลิปเรื่องนี้เอาไว้ เมื่อในอดีตที่เป็นเวอร์ชั่นเก่าๆของกรุงไทย Next ค่ะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยแอปอัปเดตใหม่แล้วเรียบร้อย ซึ่งเพื่อนๆอาจจะหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ตอนแรกฝ้ายเองก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ <laughs> แอบซ่อนอยู่ด้านล่างนี่เอง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วฝ้ายได้ทำการตอบคำถามไปแล้วนะคะ แต่ว่าทำเป็นคลิปออกมาให้ดูจะได้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะมีเทคนิคเล็กน้อยในการที่จะก่อนที่เราจะเข้าไปทำการขอ Statement นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ อีเมลค่ะ เมลอะไรก็ได้ Gmail ก็ได้ Hotmail ก็ได้ หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอส เอ็น หรือว่าจะเป็นเมลอื่นๆทั่วไปที่เราใช้งานอยู่นั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะมีอีเมลขององค์กรของบริษัทอะไรก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นในนามส่วนตัวนะ โอเค จากนั้นเมื่อเรามีอีเมลแล้วเรียบร้อยของฝ้ายจะใช้ Gmail นะ แล้วก็เห็นไหมคะ ใช้ Gmail ใช้แอปกรุงไทย Next นะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องมีนะ จากนั้นฝ้ายก็จะเข้าไปที่แอปกรุงไทย Next เลยค่ะ กดเข้ามาที่แอปหน้าแรกของแอปหน้าตาแบบนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ เสร็จแล้ววิธีการให้เราไปตั้งค่า Gmail ก่อนอ่าอีเมลก่อน สมมุติว่าเราจะขอ Statement เนี้ยส่งเข้าไปที่ เมลของพนักงานธนาคารก็ได้ หรือว่าพนักงานบัตรเครดิตที่จะให้เขาไปดำเนินการต่อ เขาต้องใช้เอกสารถูกไหมคะ เขาขอเอกสารเรามาแต่ว่าเราใช้วิธีการทำรายการผ่านมือถือผ่านแอปกรุงไทย Next โดยส่งเข้าไปที่เมลของเขาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือเราเข้ามาแก้ไขอีเมลก่อนนะ อ่ะนี่ค่ะ มาที่การตั้งค่านะคะ กดที่การตั้งค่าเครื่องหมายฟันเฟืองมุมล่างขวามือสุดตรงนี้ค่ะ ขึ้นมา เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากรอกรหัสพินหกหลักของแอปกรุงไทย Next ของเรา แล้วก็กรอกรหัสให้เรียบร้อยค่ะ ใส่รหัสหกหลักให้เรียบร้อยนะ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ อ่า เห็นไหมคะ หน้านี้เหมือนเดิม มาที่หน้าแอปนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรากดมาที่การตั้งค่า มาที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ การเมลของเราที่ต้องไปแก้ไขได้จะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่การตั้งค่าทั่วไปนะคะ เข้ามาหน้าแรกปุ๊บยังไม่เจอ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะเลื่อนลงมาข้างล่างนะ ก็คือกดปัดขึ้นนั่นแหละค่ะ ก็จะเห็นข้อมูลข้างล่าง เห็นไหมคะ ตั้งค่าทั่วไป ตั้งค่าอีเมลและการแจ้งเตือนอยู่ในฟังก์ชันนี้ เราก็กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ให้ใส่รหัสพินหกหลักอีกครั้งหนึ่ง ต้องใส่อีกครั้งนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ จะรู้ว่าเราเป็นคนทำเองจริงๆ โอเค จากนั้นมาที่การตั้งค่าอีเมล กดเลยค่ะ แล้วก็ใส่พินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องรำคาญในการใส่พินนะคะ <laughs> รำคาญไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ใส่ให้ครบถ้วนเสร็จปุ๊บก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ แล้วก็กดที่ดินสอ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเอกสารและการแจ้งเตือนจะถูกส่งไปยังอีเมลที่ตั้งไว้ เราตั้งอีเมลไหนก็ได้ อีเมลของเรา อีเมลของคนอื่น อีเมลของใครที่เราอยากจะส่งให้ก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าเราก็ไม่ส่ง statement ให้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ <laughs> โดยส่วนใหญ่เราก็จะส่งให้พนักงานของแบงก์หรือไม่ก็พนักงานบัตรเครดิตที่เราจะต้องใช้เอกสารในการประกอบการยื่นทำธุรกรรมต่างๆนั่นเองนะคะโอเค เมื่อเรากดดินสอขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะเป็นหน้าที่จะให้เราแก้ไขอีเมลได้ค่ะ เห็นไหมคะ cursor อยู่ตรงนี้แล้ว cursor มาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็กดเครื่องหมายลบลบลบ แล้วก็พิมพ์อีเมลใหม่ลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะ นี่ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์ลงไปเสร็จสรรพปุ๊บ ตรงนี้เป็นอีเมลใหม่แล้ว เราก็กดบันทึกเลยนะคะ กดบันทึกที่พื้นที่สีฟ้าตรงนี้เลยนะ ก็จะได้อีเมลปัจจุบันที่เราจะเป็นอีเมลที่เราจะส่ง statement ไปให้เขาถ้าเราจะส่งเข้าเมลของเราเองเราก็ไม่ต้องมาแก้ไขตรงนี้นะ เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะคะ ด่านแรกเลยนะ เสร็จแล้วอ่ะคราวนี้เราก็เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดย้อนกลับไปที่หน้าหลักของของแอปเราค่ะ นี่เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรายังอยู่ในหน้าของแอปกรุงไทย Next อยู่นะ เราก็กดย้อนหลังไปนะคะ กดลูกศรย้อนกลับไปค่ะ เราจะไปที่หน้าแรกของแอปนะคะ อ่ะ มาที่หน้าแรกของแอป อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ยอมออก <laughs> ค้างนิดนึง <laughs> โอเค มาที่หน้าแรกของแอปแล้วให้เราเลือกที่บัญชีค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี้นะ เครื่องมืออาจจะบังเวลาที่ฝ้ายหยิบดินสอขึ้นมาปากกาขึ้นมา มันอาจจะบังนิดนึงนะ เพื่อนๆดูไว้ก่อนได้นะคะ นี่ ตรงนี้นะ กดเข้าไปที่บัญชีค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้าแรกของบัญชีที่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของเรา อ่า เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง หรือว่าปัดขึ้นข้างบนนั่นแหละค่ะ อยู่ข้างล่างนะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เห็นไหมคะ นี่ขอ Statement อยู่ตรงนี้ล่างสุดเลย <laughs> ล่างสุดเลยค่ะ แอบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เขาก็จะแจ้งเราว่าอีเมลนี้นะที่ฝ้ายจะใช้นะ Statement จะถูกส่งไปยังอีเมลที่ระบุไว้ หากต้องการเปลี่ยนอีเมล สามารถแก้ไขได้ที่เมนูตั้งค่า นี่คือที่ฝ้ายทำให้ดูตั้งแต่ตอนแรกจะได้ไม่งงนะ โอเค ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร จะใช้เมลของเราปกติก็ใช้เมลที่อยู่ที่เราตั้งค่าเอาไว้ตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะ อ่ะ จากนั้นค่ะ เรามาเลือกเดือนกันก่อนดีกว่าว่าจะเลือกจากเดือนไหนเป็นเดือนไหน ใน เอ่อ เขาโชว์ Statement ได้ในแอปในเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขอไปสัก สาม เดือนไหม ปัจจุบันเขามักจะใช้ สาม เดือนเนาะ แล้วก็ลองดูค่ะ อ่ะ กดไปเลือกเดือนค่ะ กดเลือกเดือนขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเลือกเดือนนะคะ ก็ไล่ดูเดือนแรกที่มีอยู่ก็คือพฤษภาคม เดี๋ยวฝ้ายก็จะกดจากพฤษภา ก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อย ก็จะเป็นพฤษภาคมแล้วเห็นไหมคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ไปยังจากเดือนพฤษภาคมไปยังเดือนไหนดีคะ กดขึ้นมาค่ะ กดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเลือกเดือนก่อนนะ ก็เลือกเป็นเดือนกรกฎาคม อ่ะ สมมุติฝ้ายเลือกเป็นกรกฎาคมเห็นไหมคะ เลือกเดือนละจากพฤษภาคมมาไปยังเดือนกรกฎาคมเรียบร้อยแล้ว ก็กดส่ง Statement ในพื้นที่สีฟ้าด้านล่างเลย นี่กดพื้นที่สีฟ้าด้านล่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คำขอส่งคำขอ Statement สำเร็จ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาแจ้งละ อ่า มันก็จะเด้งขึ้นมาแจ้งเรานิดนึง แล้วก็หายไปนะคะ แล้วก็กลับมาสู่หน้าข้อมูลเดิมเห็นไหมคะ ที่ว่างเปล่านะ ก็แปลว่าเรียบร้อยละ คราวนี้เราก็ออกจากแอปของเราเลยค่ะ ไปเข้าเมลของเรานะคะ นี่คือหน้าว่างเปล่าที่เขาจะเด้งกลับมาหน้านี้นะ เราก็ออกจากแอปได้เลย จะถอยหลังกลับตรงเครื่องหมายนี้ก็ได้ แล้วแต่ หรือว่าจะออกโดยวิธีการกดกากบาทออกไปก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย เราจะมาเข้าที่ Gmail ของเรา เมลของเราค่ะ เราจะมาเช็คดู ใครใช้ Hotmail ก็ได้ เอ็ม เอส เอ็น ก็ได้ หรือว่า Gmail ก็ได้แล้วแต่นะ ว่าใครสะดวกใช้เมลไหนนะคะ ของฝ้ายใช้ Gmail ค่ะ ฝ้ายก็มากดเช็คเมลดูซิว่า Statement ของฝ้ายมาหรือยัง อ่ะ กดเข้ามา มาแล้วค่ะ ส่งรายการเดินบัญชี เห็นไหมคะ ตรงนี้มาจากกรุงไทย Next เรียบร้อย อ่ะ เรากดเข้าไปดู นี่ เขาก็จะแจ้งเรามาว่าเราได้ขอข้อมูล เดินบัญชี e-Statement ผ่านกรุงไทย Next คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ไฟล์แนบ พี ดี เอฟ เขามีไฟล์แนบลงมา เราก็เลื่อนลงไปด้านล่างสุดของอีเมลของเรานะคะ นี่ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะ อันนี้เขาก็จะบอกไว้ว่า อ่า เขาก็จะบอกไว้ว่า เวลาเราจะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยค่ะ จะต้องใช้รหัสในการเปิดก็คือเลขรหัสผ่านสำหรับเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ คือเลขที่บัตรประชาชนของคุณนั่นเอง โอเคไหม นี่ตรงนี้เขาบอกเอาไว้แล้วนะคะ คราวนี้เราก็เลื่อนลงไปล่างสุดของของเมลของเราได้เลยค่ะ เลื่อนลงไปล่างสุดเลย นี่ก็จะเป็นหน้านี้ ล่างสุดคือตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็กดในพื้นที่ตรงนี้ขึ้นไปเลยค่ะ เรายังไม่ต้องดาวน์โหลด ถ้าใครจะดาวน์โหลดก็กดตรงนี้ แต่ว่าไม่ต้องเสียเวลาดาวน์โหลดหรอกนะคะ ใช้วิธีนี้เลย กดตรงนี้ อ่ะ ไม่ต้องไปกดดาวน์โหลดนะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมาบันทึกเอาไว้ในเครื่องเพื่อให้มันเปลืองพื้นที่ความจำของเรานะคะ เอาเป็นว่าเรากดจากตรงนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ กดจากตรงนี้เลย ฟึบ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราใส่รหัสผ่าน ซึ่งเป็นไฟล์ที่ได้รับการป้องกันนั่นก็แปลว่าเขาบอกไว้แล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ ว่าใช้รหัสผ่านในการเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ของเราด้วย หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเอง เราก็พิมพ์ลงไปตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ ให้ครบถ้วนทั้ง สิบสาม หลักนะคะ ไฟล์พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะ พิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดเปิดตรงนี้เลยค่ะ นี่ มาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ ได้ได้ statement สาม เดือนมาแล้วค่ะ สังเกตดูนี่มี สาม หน้านะ โอเค หน้าแรกใน สาม หน้าที่มันโชว์อยู่นะคะ แล้วก็กดเลื่อนดูก็จะมีทั้งหมด สาม หน้าหรือว่า สาม เดือน เดือนละ หนึ่ง หน้าที่เขาทำมาให้เราอย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็สามารถปริ้นเอาไปใช้งานได้เลย ถ้าเราส่งเข้าเมลตัวเองเราก็ต้องปริ้นเอง แต่ถ้าเราส่งเข้าเมลของพนักงานแบงก์เราก็ไม่ต้องปริ้นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพนักงานเขาก็จะปริ้นให้เรา <laughs> โอเคไหมคะ ง่ายมากเลยเนาะ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ขอ statement ที่ธนาคารเสียทั้งเวลาไปขอแล้วก็ไปรอคิวนานแสนนานแล้วก็ต้องเสียตังค์สองร้อย สามร้อยด้วยค่ะ ใช้วิธีการอย่างที่ฝ้ายบอกไว้นี่แหละ ง่ายที่สุดแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ